เอาไปใช่ปะ กับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุโขทุกคนเนาะ วันนี้สาวทองก็อยู่ห้านน้องบิวรี่พ่อแม่พี่น้องเลย มาเผาคนป่วย บ่มีไฟดอกนี่แหละอยู่ในแจนี่แหละ <laughs> สองสามคนนี่แหละเนาะ
กินน้ำไม่บ่ถึกแท้
สงสัยอันกินยาบ่เขย่ากวดพ่อแม่พี่น้องเลย มามามาจังนั้นขออวยหาเจ้าได้เลยห่วย พากันนอนเจออยู่ เห็นว่ากระไร เขาอุตส่าห์เอาของมาชูกิน <laughs> บ่มีใครสนใจของข่อยเลยโทรศัพท์แบบว่าติงติง เอ๊ะ เอาถุงยาง เอาถุงยางไม่เลยนะนั่นนั่น
อีกแหละ
ใส่สำนีใส่บ่ได้ค่ะ บ่ประกาศหาผู้บ่าวให้เด้อ
ไปซอยบ่
<laughs> มาพี่มาจอย
อย่าไปสบายดี
เอามาดิ
โอ้หนาว สองคนเจ้าเลย
ป้าเบิ่งเชียนเชียนไปเบิ่งก็ได้พ่อแม่พี่น้อง ข่อยเอาของมาให้กินเพิ่นยังพากันนอนเลย แกะมากระทิน
บ่ได้นอนเลยหัวหยองซิ
บอนี่ได้ทุกคนนี่ได้ อันนั้นใส่กาบมันเด้ออันนี้ใส่นั่น
เหี่ยวแท้
เนาะ แม่นสิ
เจ้าเหม็นตอนได้
แม่นตะแรง กระแดนมันแล้วเนาะ
เจ้าเสียหยัง
แกะเมื่อไหร่กินอยู่เพื่อนมันบ่มีคนกินกะ
เลย
เอา เอาเอามาเอาเอามาแกะหมูบ่กินนะเขาก็เอามากินอยู่เพื่อน บ่กินไว้ค่ะ บ่กินเขาก็แบ่งเขา ไปซะ ไปคลิปอันนั้นเขาลบแล้วบอกว่า ต้นทุนมันหน่อยเดี๋ยวเพิ่นลดบ่ลดอันเหนียวๆมันออก <laughs> ต้นทุนมันแพงอ่ะ อย่างอื่นก็ต้องลด โอ้
พี่ค่ะ
อ่ะ
มาแล้วจ้า
ขอบคุณจ้าอืม
อีกินไป ลุกค่ะลุกค่ะ เร็วค่ะ
เอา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 
โอ้โอ้ยตกเลยเนาะ
ยังญาติไม่ได้กินนี่
<laughs> มากินก่อนเด้อ
เอาเอาใส่ก่อนบัดนี้
เดี๋ยวจังแกะใหม่เนาะพ่อแม่เนาะ กินมะขามก่อน
ไผ่
แง่มะขาม
บ่กินบ่
มะขามเขาซื้อมาจากตลาด
รับตาว่าอยู่เรื่องเสียนะ
ว่าได้บ่นี่นะว่าได้บ่
มันได้กลิ่นหอมห้อยห้อย
ขนาดเพิ่นผู้ผู้คนวันแหนนท้องยังอดบ่ได้ อืม
พี่เสียเจ้าผิงเอ้ย
อืม
โอ้เสบนี่ไง
อะไรตะจอยบ่
ปลาเด็กปลาเด้อเฮ้ย บ่แม่นปลาเด็กปลาจอยเด้อ
อะไรอ่ะ
อ๋อเขาว่าปลาเด็กปลาจอยบ่ บ่แม่นปลาเด็กปลาจอย มาพี่ได้ยำมาพี่ได้
อืมยังไงกินได้อยู่
กินได้อยู่ น้ำเกลือครับ น้ำเกลือเอฟซีอยากเห็นเจ้า อืมได้ยินแต่เสียงปากจับจับจับอยู่ค่ะ
ก็โมโจกินดิ เอาค่ะ
ในปาก
สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมามาเห็นแต่มือข่อยก็พอละ หืม
ไป
ยังไงดี อ้าไปคำฮะ
เดี๋ยวมา ไม่ได้กินติดไข่
กินมะขาม
ตามกล้องไม่อ้วนนะเนาะ
อืม บังกล้องนะลูก
สบายดีนะไม่ลูก
สวัสดีค่ะก่อน
นั่งลง
สบายดีเมย์บอกนะเมย์บอกว่าอะไร
นั่งลงนั่งลงสบายดี
เมย์บอกว่าอะไรเมย์เห็นกล้องนะนมมือก็ลูก
เห็นอะไร
ดูจ้าก่อน
กัดมือมันด้วยว่าบางความนะเว้ย
ดูจ้าก่อน
นมมือก็ลูก อืมนมมือสิ
จับมือก่อนท่าน เออ
เออ
ไอ้ที่หาบอก กินบ่นี่มะขาม
ไปกินยังมา
อืมอืม
เอ้ย
อืม no
ไอ้มีอ้วนมันเนี่ย น่ะ
ตัวจะตั้มเหรอ
เบิ้งหน้าปากนะ
มาจำบ่ ใกล้มา
เดี๋ยวมาเสกว่าพี่เมย์แก้ไหม
ไปแก้ไปแก้
นี่ แกะมากินเพื่อนเถอะ มีไปกินเลยนะ
บ่แก้ซอยหรอกฮะว่านี่
เอาเขาก็แบ่งกันชนเถอะ
มาเด้อมาเด้อ
อืม
อ่ะชดนางงามเพิ่น อืม
ให้ยกหนึ่งงามเถอะ <laughs> บ่เอาเลยบัดพอแล้ว
เดี๋ยวเอ้ยติดเขียวนะ
บ่
คุยแบบคุยหูกิน
หันมาบ่ พอแล้ว ยาก
แย่ยังตุ
จะเบรกเร็ว
อ๋อเรียกว่า
หอมมันห้อยตามมาแบบยะ
อะไรอ่ะ
แซ่บ
อืมอายุแบบนี้ ตัวนึงไงก็ได้
เป็นน้องยาทำบุญ
บอกกินแล้วสิ
กินแล้ว
อืม
ไปบิ้วนะแกเลย
เพิ่มบ่
เนาะ
เดี๋ยวกินนมแล้วนะนางเอ้ย
เมื่อใด
ประเภท
ถ้าข่อยไม่ได้กินชมเนี่ย ขาดอย่างทุกอย่าง เมื่อคืนนี่ว่าจะแต่งกิน
เจ้าว่ามีแล้วจัง
นี่ยัง หืม มียังมีมียังมีห้องนี่ห้องข่อยมีอยากเรา
จะเกิดสิดอก
อืม
แสบปากดิ
เสียงรถหรือเสียงยุ่น
รถจ้าโอ้แก
อืม
บ่คือเห็นเท่านั้น
คือสองชั้น
เบิ่งหน้าลูกสาวเจ้า
เจ้ากินยังปากเจ้าหรอ ห้องปลาลุงมากินมะขามนะ เบิ้งลูกข่อยผมลูกข่อย
แล้วพายอย่างมันหันหันเนาะ
ปลาลุงเอ้ยกินมะขามเด้อน้องลูก
พอบิวใช้ตอนนี้ อืม
พอเตียงไปแท้
พอเตียงใช้ดุเดี๋ยวนี้
บ่จักเนาะ บอกพอเตียงชื่อลูกชิ้นไม่กินเด้อสั่งตั้งร้อยไหมอ่ะ เกลือเชียงเงินมาหน่อยบ่
เจ้าก็เฮ็ดจัดจ้านโพด
ข่อยมี
โพดโพ
ข่อยมีพริก ข่อยชื่อเอา เพื่อข่อยมาขวเอง
เจ้ายันเบิดบ่
บดยานอยากกินบด ยันบุบดยันตึกเงา ไปบ่จำเกิน
ไปแหละ ไปแหละนี่แหละ
ไปเนาะ
เสือเงินเอาเกลือมาอีกนิดหน่อยนึง
อ่าบ่ได้ไปฮอดพุ่นกะ
หอดไอ้บัว อืม
เมื่อคืนนี้ว่า ไฟชิลุกขึ้นมาให้กินละ อ๋อมันเห็นก็เมื่อยก็เมื่อยเนี่ย
โอ้ยโอ้ยได้ แล้วเราต้องกินน้ำในร้านบดบดดิดมันพอแล้ว นะ
เป็นขนาดนี้กู ก็ชิบมาดอก นอนเพื่อนเพื่อน กูไม่ได้เป็นเลย
เมื่อกี้ว่าเป็นไอ้อ้วนดังๆมาเลยเป็นนะ
เขากินได้สก
อืม
เขากินได้สก
อืมชมเยอะ
นั่นแหละค่ะ
อืม
บิวเอื้อว่าเอื้อมึนตีนให้บิว
มีลูกมานั่งแข่ง
นั่งข้างนี้ลูก
ตั้งมานั่งนี่มะมานั่งขาแม่มะ
นั่งนั่งขังเดียวแล้วเนี่ย
มามานั่งขาแม่จ้ะ
นั่งขาไม่อ้วนแล้วนี่นี่นั่ง
มา มานั่งนี่ นั่งอีดีอีดีมึนน่ะ
นั่งได้ใช่
นี่จ้ะ
เอาอีกเสกไม่แก้ให้มา
ไปเลยบ่
งอกแล้ว
อ๋อ
มาไปลูก
บิว อยู่ว่ากระเสกนี่ เขียนเลย
เครียดดีกว่าให้นั่งตัก ไปแล้ว คานจนอ้อม
แปลมันดูแล้ว
อืม แกงเจียวมาเตือน จำเลย
นี่ลูก ไหน
เจ้าแม่มบอก หืม
โอ้ยพี่
หืม
เนี่ย พี่เลย
ตัวเองเอาไว้พี่
จับใจกัน
เนาะ กินบ่มะขามหน่อย
เออ ยายเห็นยังไงนี่ อยู่อยู่ยังมาตีกัน นี่จ้ะ
อืม
พอไหม
นี่เห็น
อืม
มันจะมันยากจัง
พี่เก่าอะไรนะ
หืม
พี่เก่า
ยากสิ
ไปเลยเด้อไปเลยเด้อ มาแม่ ฮะ พี่ได้ประตูอยู่เสียงหน่อยได้
คนหนักกิน เพื่อนนี่กับว่าลูกมาแต่งกับ กระปุกของหัวอยู่ เพื่อนป้าจอยอยู่แล้ว แล้วเอามือ
ฉันเจ็บเจ็บอย่างนี้เนาะคนเดียวคน
กินลีเลยดิ ไปตลาดไม่ได้อย่างนี้ได้มะขามสองถุง
ก็เหมือนหาหันอยู่ไปตลาดดิ
อืม เขาชื่อของอยู่ของกินกันชื่อมะขาม มันเป็นบางช่วงไหนอยากอะ ช่วงไม่อยากอะซื่อๆอยู่
แค่นั้นก็เสกลงไปให้แซ่บเลย
แบบไทยแตกรุ่น มาเที่ยว บ่มีไผมาเที่ยว ร้านบ่เตียงนะบ่เนาะ ซื้อปลากระป๋องไปฝากผู้สาว
นี่แบบไปหาภาษาสักหน่อยพุ่นละ
เดี๋ยวว่ามาซื้อปลากระป๋องไปว่าให้ผู้สาวไปกินเกี่ยวข้าวอย่างนี้ <laughs> บ่มีบ่ บ่มีบ่แบบทางผ่าน
อืม
บ่มีติ
เนี่ยเดี๋ยวมีแต่เบาเที่ยงเอาสองล่างเมื่อวาน
บ่บ่เห็นไผเข้ามาเลยบ่
แม่
อืม ให้เพิ่นแบบว่า เข้าไปหาในห้างยังไง ให้เพิ่นนั่น ชื่อปลากระป๋องไปฝาก เฮ็ดไปได้ทั้งนั้น
จะกินรสแซ่บๆ
แกะแกะน้ำกระถินใส่แก้วแบบ
เอาไปโรงเรียนเขาอยากกินจนสิให้
ใช่ยัง
กินบ่คะ
บ่มีมะขามบ่ ตะกี้เนาะโรงเรียนตอนแรกแม่น แต่ง
ปากมันไปกกค้างไว้
แต่งแก้วพริก อืม บ่เป็นหนังสือก็ได้ลงอยู่โรงเรียน
ไปลงอยู่บ่
ลง ลงลงไปกินชมครับ
โอ้ <laughs> ขอเจ้าไปลงเลยแหละ
ลง
พักมาเจ้า
ลงไปกินชมมะขามกับลงไปหาแมงดักแด้
หายหายไปเลย
หายป่าอะ ดักแด้ในใบเต้านะ พาอันแกะแล้วออกมาเป็นบ่งอะไรหยอกกัน กับลงมัน เล่นอันหมักไล่พด ไล่กัน กับหมาก
ม่วนในตะกี้เนาะสาวทองเนาะ
กับหมากเสื่องน้ำ
เดี๋ยวนี้ก็มีหมู่อยู่แต่ว่าบ่ม่วนคือตะกี้
อืม
ตะกี้กินเต้น
หมากเสื่องน้ำหมากเต้นแล้ว หมากไล่พดนี่หมู่บ่อยากให้เล่นน้ำไปเลย เขาแล่นช้าเลย หมากเต้นคือกัน เต้นอย่างๆ หมู่ บ่อยากคู่กับเฮา
นี่แก้วตาได้เสื้อเบียร์
เต้นบ่ถึงนี่
อืมเฮาเตี้ยเด้
เอ็ดมันนี่นะ เอ็ดแม่
เก็บเอาอยู่
แบบมันสูงนะเฮาเต้นบ่ถึงเด้ไปก็อยากคู่แต่กับคนมานเด้
ใส่อยู่
มาคิดแต่ตอนนี้ก็โอ้เมื่อยก็มัน ให้ก็ย้อนได้บ่ บ่เล่นว่ะ
อืม
กูมื้อนี้ กูมื้อนี้เพิ่นบ่มี ตะกี้ม้วนเนาะ กินบักเชื่องน้ำก็ได้เชื่องถือว่าหญ้าชื่อกับควัดหา
เห็นไว้ก็ให้กันดิ
อืม โอเคน้องเพื่อนพี่น้องคลิปนี้ก็ อิ่มแล้วไป เดินไม่ไหวละ <laughs> คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามดูท่องที่เก้าเนาะไปแล้ว กลับสบายดี
สบายดี